โอซอและ ทำไมเราอยู่ข้างบนแล้วอ่ะ
มานี่ค่ะ วันนี้จะนั่งร้านนี้
ทำไมเราอยู่ข้างบนแล้ว
เร็วๆ มา อ้าว ถือไม่ไหวสงสัยต้องไปขอถุงพี่เขามั้งเนี่ย
ไหวไหม
ไว้
ถือดีๆ มันใหญ่
แต่มันเล็กเลย
มาแล้วลูกๆ อ่านั่งข้างแบบนี้คนนึง จะไปนกแอร์สีชมพูด้วย วันนี้ชาวอุดรเจอกันเด้อค่ะ พี่ยกไปไว้ตรง
ทำกันนะ คุณเป็นแบบนี้ วีน่ามีด้วยวีน่ามีด้วย อ้าว วีน่าก็แกะเป็นสเปเอกและวีน่าก็เป็นคน
พี่ว่าอะไรไหม
เป็นเบ้คายเป็น เบ้คาย
ว้าว look at chocolate
I want chocolate. I want chocolate.
ไม่มีนี่ด้วยเค้กชีส
อ่ามามีขอข้าวต้มกุ้งพี่ยูไปสั่ง เดี๋ยวมามีไปสั่งดีกว่าพี่ยูเอาพี่ยูเอานี้ ไลฟ์อยู่ พี่ยูเอาอะไรป้าข้าวต้มไหม
ไม่เอาค่ะกินแล้ว พี่บีน่าพูดว่ายังไงนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้องอุดร
สวัสดีค่ะพี่น้องอุดร
ชาวอุดร
ท่านอุดร
สบายดีว่าจ้า
อุดรอุดร
อันไหนรอไม่นาน
โอ้ย
อ๋องั้นเอาข้าวต้มกุ้งที่
ไหนบุรีบอกสิบุรีบอกสิ
สลับ
บุรีพูดสิ ไอพูด
ว้า
เนี่ยเรียก
นั่นคุณตลกอะไรใส่เป็นพืช
บุรีคุยคุยอีสานดิ
นี่
ในภาษาอีสานบุรีรู้จักคำว่าอะไรบ้าง รอแป๊บนึงพูดว่าอะไร
อิช ยักค่ะ
เด็กๆเอาขนมอะไรคะมีแพนเค้ก
ยักษ์ขี่บัม ยังค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะแค่นั้นนะ
ยังค่ะบัมค่ะ
มีน่ารอแป๊บนึงพูดว่าอะไรคะ
หนูจะ เอา
ค่ะข้าวเดียว
ช็อก โกแลต เอาช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตไหม
ลาเต้ร้อนช็อกเอ่อข้าวต้มกุ้งแล้วก็ เอ่อ อะไรนะ
ปายากาซัมปาบัมพา
แค่นั้นเออ
แพนเพิร์ด
ไหนเป็นเพิด
วันนี้
ไม่ใช่มันใส่กางเกง
กางเกงใน
ใบไม้เอาใบไม้มาปิด
แต่ว่าเขาตลก
นิวไป
บุรินบุรินจะพาเขาไปไหน
ไปซื้อไอติมให้หน่อย
ดูสิเขาตลก
แม็กนี่ไหมเก้าบาท
อ่า
พี่ยุดูสิเขาตลก
โอนใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่เอา
อ้า
โอริโอสองแก้ว
ว ดูพี่ยุ
วันนี้ชาวอุดรเจอกันเด้อค่ะ เดินทางกับเด็กเวียนหัวมาก ใช่ไหม
อะไรอะไร
เดินทางกับเด็กนี่มันเป็นยังไงเนี่ย
แต่เขาตลกมามี
อะ ครับทำไมครับเขาทำอะไรครับ
เขาโห แล้วก็เขา แลบบินแล้วก็เขามีตูดเหม็นแล้วก็เขาเขา มีแพนเพิร์ด ลาย
สนุกอะไรขนาดนั้น มีน่าพูดเลยมันสำบายดีบอ
เริ่มไป
ได้ของเล่นแล้วนะพูดหน่อยเร็วสำบายดีบอ
ไป พี่นาโดน
โอ้โห
พี่นาโดน
นี่คือการได้ของเล่นตอนเช้า
พี่นาโดน
บุรินรักไดโนเสาร์ที่สุดไหมครับ บุรินอยาก
กับซูเปอร์ฮีโร่
กับซูเปอร์ฮีโร่
รักซูเปอร์ฮีโร่กับไดโนเสาร์กับ princess กับ กับบาร์บี้กับกับ princess กับกับ กับกับ pony กับทุกอันเลย
เยอะจังเลยหนูรักอะมีกี่อย่าง
สิบ
สิบอย่างเลยแล้วหนูรัก daddy ไหมคะ
แรงมาก
รักมากขนาดนั้นเลยเหรอ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหลชาวอุดร
ฮัลโหลฮัลโหลแต่นี่จะพูดเป็นไหมอ่ะ
daddy จะพูดอุดรเป็นไหมพูดอีสานเป็นไหมอะหนูต้อง
ไม่
หนูต้องไปสอนหรือเปล่าคะ
หนูต้องไปสอน daddy
สอนยังไงคะ
จาปิตุปูลาลาจาปิตุป
มาตัดผมมาตัดผมกันหลายๆเด้อ
ู จาปิตุปู
เฮ้ย
โอลิจาปิตุปู
เด็กคนนี้หน้าหอมที่สุด
จาปิตุ
เร็วมาตัดผมกันหลายๆเด้อ เร็วลูกเร็วคนเก่ง
จาปิตุจาปิ
เว้ย
ตุจาปิตุ
เว้ย กล้องหมามีจะพังแล้ว หนูได้ของเล่นอะไรคะวันนี้เนี่ย present อ่ะวันนี้ได้อะไร
ห้าม
ห้ามบอกใคร
ห้ามบอกนะ
ห้ามบอกหมามีหมามีนั่งอยู่ตรงนี้
เออ
อ้าวไปหยิบมา
ไม่ได้เหนียวอ่ะ
แม่ช่วยลูก บรู๊คลิน Need to go to Udon?
No.
No?
Yes.
Yes.
<laughs> คนนี้มีความสุขมากครับ ชาวอุดรรอเจอได้เลย
This is the good one from
ภาษาอังกฤษก่อน
la la
What is that? What is that?
la la
What is this?
la
What is this?
la
What is it?
la la la
มีคนถามว่าเราจะไปตรังอีกเมื่อไหร่บีน่า ไปตรังที่มีทะเลที่มีคุณย่าทวดอะลูก หรือจะไปสงขลาเออ เราจะไปสงขลาใช่ไหม
จะได้ว่ายน้ำ
จะได้ว่ายน้ำที่สงขลามีทะเลไหม
แม่มีสระว่ายน้ำไหม
มี มี อะไร อะไร อะไรนะครับ มีนาง มีอะไรนะ
มีนางเงือกด้วยเหรอ
มีนางเงือกด้วยครับที่สงขลา มีนางเงือกด้วยครับ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวสงขลากัน
นางเงือกมันต้องอยู่ลึกมากเลย
เราจะไปเที่ยวสงขลาบุรินจะไปเล่นทะเลไหมครับ เล่น
ถ้าพวกลินเจอนางเงือก
ถ้าบุรินเจอนางเงือก
มีน่าจะว่ายมีน่าจะว่ายน้ำใกล้นางเงือกไหม
อะ มีน่า มีน่าจะไปสงขลาด้วย จะไปว่ายน้ำไปหานางเงือกเหรอลูก
ใช่ เป็นตัวจริงหรือตัวปลอม
เป็นรูปปั้นลูก เป็นรูปปั้น เดี๋ยวให้ยายนะพาไป โอเคไหม
รู้จักการ์ตูนหรือไม่รู้จัก
อะไรคะพูดถึงอะไร
รู้จักแต่ว่าอันนั้นไม่ใช่จักแล้วเพราะว่าพี่น่าดูในอะไรดูอะไร
บีน่าดูรู้
ดูในอะไร
อายคนเขาบ้างนี่อยู่ร้านอาหารเนี่ย
ดูอะไรดูอะไร ดู ยูทูบ ถ้าพวกเองว่าไปถึงมือเบรกก่อนมีน่าไม่พี่น่าวิ่งมีน่ามีน่าเดินได้นะมีน่าไม่เจ็บเท้านะเพราะว่ามีน่าใส่รองเท้า เดี๋ยวเดี๋ยวป้าก็กัดถุงเท้าบีน่าไปรองเท้าไม่ใช่ถุงเท้า
แม่ขยับตรงนี้
บีน่ารองเท้านักดำน้ำไปเจอมือมือเบ็ดกับบรู๊คลินไหม
ไปเจอ mermaid เจอ mermaid กันตรงไหนคะ
กันที่ ที
มามีมามีเล่าให้ฟังบอกว่าที่สงขลาเนี่ยมีนางเงือกด้วย
่ แต่บรู๊คลินชอบมีน่าก็ชอบ
คุณชอบใครครับ
เหมือนกันเลย
ลูกชอบใครครับ
แต่ว่ามันมีสองนางเงือก
นางเงือกอะไรบ้าง
มีนางเงือกผู้ชายกับผู้หญิงดีไหม มันเป็นถ้ามีผู้หญิงกับผู้ชายถ้างั้นต้องเป็น บาโบอะไรบาโบบาบีบาโบบาบี
มามิขอนะคะนี่ลูกมันไม่ใช่ของเด็กเล่นค่ะเดี๋ยวมันพังขึ้นมาแล้วเราจะไม่มีรูปสวยๆ
แล้วจะรูปหล่อหล่อ
โอเคไหม รูปหล่อๆเออเออใช่นี่ก็พูดพกไม่ได้
บาโบบาบีบาโบบาบี ซุปมันเหมือนทะเล ซุปมันเหมือนทะเล
ใช่ข้าวมามีวันนี้
ซุปอันนี้มันเหมือนทะเล
คุณแม่นานาตอบด้วย
มันน้ำคล้ายๆกันใช่ไหม
ที่ไหนครับ
น้ำเหมือนกันเพราะว่ามันมีน้ำจิ้มมันมีกุ้ง
น้ำอะไรเหมือนกัน
มันมีกุ้ง
ฮะ
มันมีสาหร่าย มันมีปู มันมีปลา มันมีหอย
ว่ายโทรศัพท์ตก
มันมีปูมันมีหอยมันมีช้อนมันมี มันมีมือเมดกินหางลายบีน่า
มีอะไรอีก
ทำไมเขาใส่แพมเพิร์ส ทำไมเขาใส่แพมเพิร์สเพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าเขาชอบ เป็นเด็กเหรอ
เวลาเด็ก
เขาไม่จับมือพ่อแม่ก็เป็นแบบนี้เลยเหรอ
เด็กๆว่า เป็นแต่หักเป็นแต่หักแทเนอร์เมื่อไรแม่นานากับพอเวจะพามานิวซีแลนด์บ้าง
เย้
นิวซีแลนด์เป็นอีกหนึ่งประเทศลูกเป็นประเทศอีกหนึ่งประเทศหนูไปประเทศอะไรบ้างหนูเล่าให้ฟังหน่อย
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นแล้วอะไรคะ
เออแต่ว่า
มองไม่เห็นหน้าเลยคุณ
อันนี้มันยืนไม่ได้เลยดูสิ แต่ว่ามันชอบเปิดอยู่ดีอ่ะ
ตอนนี้วันนี้ไปอุดรก่อน นั่งเครื่องบินต้องเป็นยังไงคะต้องเป็น good อะไรครับ good girl good boy อุ้ยพี่ยุมาพร้อมอะไรอุ้ยพี่ยุมาพร้อมอะไร
ไอติม
อ๋อ
อันตั้งเจ็ดสิบบาทแพงมาก
เหรอ ยุมาบ่นอีกเออ อ่ะขอบคุณค่ะ
อยู่นึกว่าอันละสามสิบ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ดีๆสวยๆมุก
ขอบคุณค่ะ
เออเก่ง
ขอชิมของพี่นี้เลย
ขอบคุณครับรอๆก่อนมุกเล่น
ขอบคุณค่ะ
มีการชิมอีก
โอเคอ่ะ
ของตัวเองก็มี
มามีขอเก็บของเล่นก่อน
เพราะว่าอะไร
เพราะว่ากินก่อนไง
หิวข้าวมันต้องกินไอติมไม่มีข้าว
เออเป็นสูตรใหม่หิวข้าวต้องกินไอติมไม่ต้องกินข้าวใช่ไหม
อ่า
ไม่ใช่บีน่ากินข้าวมาแล้วเมื่อเช้ากินอะไรมาครับน้องมุก เมื่อเช้ากินอะไร
อุด้ง
อุด้ง
ข้าวผัดไข่
ข้าวผัดไข่มั่วเอ้ย
กินเยอะไหมกินไม่กินหมดเลยไม่น่าเหลือสองคำ แล้วก็กินเสา
กินเสาวอะไรคะ
เสาวรส
เสาวรส เด็กๆต้องกินผลไม้ใช่ไหม
ถ้าเรา ถ้าเราไม่กินข้าวแล้วเรากินของหวานหวานอย่างเดียวได้ไหม จะเป็นอะไร
เหมือนมาว่า
เขาเป็นยังไง มามาเขาเป็นอะไร
มาวาเป็นไร มามีให้กินได้ของหวานนะแต่ว่ากินนิดหน่อยใช่ไหม แล้วอะไรอีก แล้วก็ต้องกินข้าวใช่ไหมไหนบุรินยิ้มหล่อทำไงวันนี้ฟันดำแน่นอนเลยยิ้มหล่อเลยขอดูฟัน
นั่น
ไหน ดูดิ ดูหน่อยว้าย อุ้ยจมูกบานเหมือนพ่อเลย ทำจมูกบานเหมือน daddy เลย
<laughs> ทำไมสองคนนี้ชอบทำหน้าเบี้ยว
อืม
ทำไม daddy กับบรู๊คลินชอบทำหน้าเบี้ยว
ทำยังไงหน้าเบี้ยว เหรอ
ก็แบบเนี้ย
อืมแล้วบีน่าหน้าเหมือนใครคะหมามีหรือ daddy
ผมไม่บอกเพราะว่าเป็นผู้ชาย
หนูไม่บอก เพราะว่าเป็นผู้ชาย <laughs> หนูหน้าเหมือน daddy เหรอ แล้วบรู๊คลินหน้าเหมือนใครครับ
เหมือนมามี
เหรอเหมือนแค่ไหนปากมามีไม่ห้อยนะ
เฮ้ย
หืม ไหนปากมันไม่ห้อยด้วยเหรอ ห้อยเหมือนลูกเหรอ
ไม่ พี่เออ
แล้วจมูกบีน่าเหมือนใคร
daddy
daddy ดูทำจมูกบานเหมือน daddy อืมพูดไหนพูดเหมือน daddy นี่ Put your hands up in the air
Yeah, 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 yeah.
<laughs> โอเคต่อไปนี้ถ้าเราขึ้น เวที
Do the stinky butt.
เออ
Do the stinky butt.
เออ
Do the stinky no.
เออ
Do the stinky no, no, no.
ต่อไปนี้ถ้าเราขึ้นเวทีเราอยากไปหา daddy บนเวทีเราจะไปจับ daddy แบบ เมื่อวานได้ไหมลูก
ไม่ได้
เพราะว่าอะไรคะ daddy จะอะไรคะ
เจ็บ
จะเจ็บใช่ไหมคะ
ยิ่งเจ็บหลังอยู่ดี
daddy เจ็บหลังอยู่ดีใช่ให้ daddy อุ้มได้ไหมคะ ไม่ไหวเพราะอะไรคะ ไอ้ทำจมูกบานบีน่าทำจมูกบาน เอออ่ะปิดจมูกปิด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 จมูกเลยปิด เออนี่ยายสุก็มา
เหมือนแบบนี้
ยายนักก็มา มากันหมดเลยยายยายเนี่ย
ป้ามามาไหม
ป้าไม่ไม่ตื่นหรอกเชื่อมามีเหอะ
สงสัยป้ามา
พี่ยูระวังเซ็นเซอร์เราเอาเอานี่ ไหนใครจะไปเที่ยวสงขลายกมือขึ้นหน่อย
โน
หนู
ผม
วันนี้เราไปไหนก่อนวันนี้เราไปอุ
เอากระดาษเช็ดเสื้อ
อุดรนะไหนพี่ยูสอนภาษาใต้ให้ภาษาอิสานหน่อย
ไม่ใช่ภาษาใต้
ได้ เออแม่พูดผิดนะ
เอ้ยภาษาอิสานพูดว่าไงบ้างลูก
ซ้ำ
สบายดีป่ะจ้า
ซ้ำบายดีบอจ้า
ยายภาษาอิสานว่าอะไร
เร็ว
ย่าย
ยาย
แม่ภาษาอิสานว่าอะไร
ย่า
แม่
ของภาษาอิสานว่าอะไร
ฮะ
ของของที่ใช้อ่ะ
ต้องใส่
ข้องใช่
น้ำน้ำน้ำ
อ่านมีน้าบอกว่ามาดูบอกมามาตัดผมกันหลายๆเด้อ
น้ำน้ำน้ำ
มีน้าเร็ว วันนี้มาตัดผมกันหลายๆเด้อ
น้ำน้ำน้ำ
อ่ะงั้น งั้นบุกลินมันมีขอนี่แล้วนะ
เดี๋ยวเรียนพูด
อ่ะเร็วๆ
มาตัดผมหลายๆเด้อ
น้ำน้ำน้ำว่าจัดผมลายลายเลอ
ดังๆ
ไม่ได้ยินเลยเด้อ
น้ำน้ำ
เอาดังๆ
เสียงดังๆหน่อยครับ กำลังกินครับโอ้โหข้างในฟันดำเป็นโอริโอเลยครับ
แซ่บบ่
แซ่บบอ
แซ่บไหมเนี่ยแซ่บไหม
โอ้ยพี่ยุพี่ยุพี่ยุ
จะมันละ
เลอะเลอะเลอะ
เนื้อตัวแข็งมาก
เนื้อตัวแข็งหน่อยหนาวใช่ไหม แซ่บบอพี่นะ
เพราะว่าบินเนอร์โดนพลังของเอลซ่าตรงนู้น ลูกพี่ไม่โดนหรอก
มีน่ารีบตัก
มีน่าไปสงบุรินไปถ้าถ้าเดี๋ยวทริปหลังทริปนี้แล้วไปสงขลาแล้วบุรินจะไปเจออะไรจะไปดูอะไร
ไม่ไม่กินอย่างนี้ลูก รีบตักเหมือนบุริน
นางเงือกผู้ชาย
นางเงือกผู้ชายไม่เปล่าไม่รู้
ผู้ชายนะไม่มีมั้ง
เนี่ยต้องพูดอย่างนี้มือนี่ มือนี่
ผู้ชายมามีไม่มีมั้ง
พูดหน่อยมือนี่
มามีเอานางเงือกตัวที่ปั้นมาไหม
มันไม่ได้เอานะต้องไปถามยายนะ อ่ะฟังอาจารย์ยุก่อนเร็วมือนี่
เอาเร็วมือนี่
มาตัดผมกันหลายๆเด้อ
อ๋อบุรินพูดตามดัง
เราอยู่ที่ airport เหรอ
เราอยู่ที่ airport ใช่ครับ
ๆใช่ บุรินบอกพี่เขาเร็วบอกคนอุดร
คนอุดรเร็วมามามาดูกันเยอะๆวันนี้นะเร็ว มาเร็ว
มีแต่กิน
ไดโนเสาร์ไปเลยนะไดโนเสาร์กลับบ้านเลยนะ
เอาพี่น้องพี่น้าเร็วพี่น้าไม่น่าพูดได้หรือเปล่า พี่น้องชาวอุดร พี่น้องชาวอุดร เอาดังๆดังๆมอง
เดี๋ยวช่องกระดาษ
พี่
เอาใหม่ <laughs> ดูปากพี่ยุก่อน
พี่น้องเอาใหม่พี่น้องชาวอุดร
น้อง พี่น้องชาวอุดร
มาตัดผมหลายๆเด้อครับ
นี่ทางนี้มองกล้องเลย
มาตัดผมลายลายลายเจอ
เด้อครับ
นะครับ เขาเอาไอติมโคนให้หน่อย
อ่ะดู ไม่แล้วค่ะมันได้แค่แค่นี้ค่ะอ่ะ อ่ะตาบีน่าบ้างพี่ยุอ่ะ
แต่พี่น่าไม่ชอบแบบท่วมนะชอบแบบโคน
แม่เอาเองอันเนี้ย ไม่ต้องเลย
ปกติก็กินอันนี้มีหน้ามีหน้าพูด พี่น้องชาวอุดรสิ
ไม่น่าชอบ
เออเดี๋ยวแม่ไปซื้อแบบโคนให้อ่ะอ่ะพูดก่อน
นั่นจะไปซื้อเธอนี่นะ
เอาแล้วใครจะสอนพูดภาษาอิสานอ่ะ
ก็พี่อยู่ต่อหลังได้ไหมคะ
ฉันทำได้
หน้าเป็นเด็กตลก
ทำไม
วันนี้มีมีคอน
ตัวน้ำแข็งของเอลซ่า
เอาเช็ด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 
วันนี้ วันนี้มีคอนเสิร์ตนะคะ
ยืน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 มีเสื้ออยู่
จากใครบ้างจำได้ไหมคอนเสิร์ตมีใครบ้าง
หนาวตับปี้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 
อย่าเพิ่ง ทีนี้มันจะ
มีผู้คงขันไหม
มันจะละลายก่อนนะไม่เป็นไร
ไทเทเนียม
จะละลายก่อนรีบกินรีบกินเลย
พี่จีเจ
พี่จีเจ เซาไซอาโต้ง
เราใส่ออโต้
เพลงอาโต้งร้องไง
ไหวเยอะไหวเยอะเปล่าเนี่ยไหวเยอะไหวเยอะเปล่าเนี่ย
ไว้ เออบุรินร้องเป็นไหมเพลงอาโต้ง อ่ะบุรินร้องจิโก้หน่อยหนึ่ง เดิน
เดินโยกกระดาษที่โซโซซาลาจิโก
เดินโยกแต่ได้กล่าวเช้าหน้าสบายขอบเขาสบาย
โยโอเคเดินโยกกระจิกโกโช
สุดติ๊ก สุดติ๊ก
กระโดดกระจิก
สุดติ๊กกล่าวยาว
เออ
ตัวจริงจริงเรียเซอร์
กระโก ซับฟัง
ความเป็นนาเปเปียซา
Something
อ่าอ่ะ เพลงแดดดี้บ้างเพลงแดดดี้ไปดี้จะร้องเพลงอะไรบ้าง
เปียมกาบีงมเปียมกาบีงมตะเมียวเวโต โตมิโอเวโบน I love you daddy.
โอเคอ่ะแล้วลุงขันลุงเดย์ล่ะพี่แล้วแต่ดีสามคนจะร้องเพลงอะไรไทเทเนียม เพลงอะไร อะไรอย่ามาอะไร เพลงทะลึ่งร้องยังไง
ลูกเบเบ้
เราผ่านอะไรมาอันหนึ่งสองสามก่อน
ผ่านอะไรมามากมายต้องขึ้นตอนนี้โอเค
มามี
มันมีต้องอะไรนะ
ไหม มันมีต้องขึ้นตอนนี้เลย
ถ้ามันมีขึ้นเวทีด้วยเหรอ
เพราะว่ามามีต้องต้องต้องพูดโอมานด้วยส
เอาเหรออ่ะเป็นแต่ดีร้องเพลงอะไรอ่ะเราผ่านอะไร
ิ ถ้าผ่านอะไรมามากมายในกัน
อ่ะ
จะจะชิจานั้นนั้นทวนใจ
โอ้ร้องไม่ชัดเลยผู้เรียนร้องชัดไหมเอาสิ
เรื่องมีกันไม่มีวัน
ไม่มี
get out
โอ้โหโยกอย่างเดียว
No way without you No way without you No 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 way without No way without
อ่าอ่าทีนี้เพลงเพลงไทเทล่ะเพลงไทเทเนียมไปให้สุดเลย
ไปอยู่ขอบฟ้า
เออ
จะไม่มองมองยอมมา
เออจะมุ่ง ดวงดาวที่ฝันไปอ่ะ ไม่ว่ามัน
ขอบฟ้า
เออ อยู่นะใจ
หนูน่าใจเย็นๆเลยบอกไม่เป็นนะว่าพ่อรู้
เออ เออ โอเค พอแล้วเดี๋ยวพักจะตกเครื่องแล้ว เดี๋ยววันนี้มาเจอกันนะคะชาวอุดรนะ
โอเค
ขนตาเบี้ยวอีกแล้ว
โอเคโอเคโอเค
อะไรนะพี่ยุแม่พูดบ้างสบาย
โอเคโอเค
สบายดีบอ แล้วก็อะไรกัน
ลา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 
เมื่อนี่เมื่อนี่
ลาลาลา
มาตัดผมหลายๆเด้อค่ะ มาเบิ่งบีน่า บรู๊คลินด้วยเด้อใช่ไหม เออ มาเบิ่งไทเทเนียมมาตัดผม ตัดผม
จะกินแบบคน
โอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันนะคะทุกคนเดี๋ยว ที่ ยู ดี ทา we on the way วันนี้เราตัดผมยี่สิบสองบาทนะคะมาตัดผมกันได้เลยค่ะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอยาก